ครับวันนี้ R1200C นะฮะเราจะมา ดูแล เรื่องช่องเติมน้ำมันนะฮะมีอาการรั่วซึมอาการกระเซ็นขึ้นมาเวลาเราขี่นะครับเครื่องทำงานแล้ว เนื่องจาก Oring มันเสื่อมสภาพนะครับ ก็เราทำการเบิกของแท้มานะ ครับมอเตอร์ไซค์ BM นะฮะเครื่องบ็อกเซอร์นะก็จะมีช่องเติมน้ำมันอยู่ที่หัวลูกสูบ นะครับถ้าเป็นรถตระกูลออยคูนะฮะก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็นพวก LC แล้วก็อยู่ด้านขวานะเมื่อใช้งานมานานๆนะครับ ฝาเติมน้ำมันนะก็จะมี Oring อยู่ Oring ก็จะเสื่อมสภาพนะเราก็ทำการ สั่งมาเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นของแท้นะของแท้ก็ <coughs> จะทนความร้อนนะครับได้ดีกว่านะครับตัวธรรมดา ตัวนี้ถ้า จะให้ดีก็ต้องเป็นเนื้อแบบเกรดเป็นไวตันนะครับ ถ้าไปเทียบไปอะไรอาจจะผิดพลาดเรื่องเบอร์เรื่องความโตเรื่องอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับจนเราจ่ายไม่ไหวนะฮะก็ตัวละ 60-80 บาทนะครับ ก็สั่งของแท้มานะครับใช้งานนะครับ จะได้ตัดปัญหาเรื่องขนาดไปนะครับมันจะมาซื้อผิดซื้อพลาดไปเทียบเอานะครับ เทียบเอาตามร้านนะครับก็ไม่ได้เนื้อไวตันนะครับ เราทำการเปลี่ยนนะครับ ครับเมื่อเราถอดออกมานะครับเนื้อ ของ Oring เดิมนะก็จะมีความแบนนะครับเนื่องจากมันทรุดตัวนะฮะ ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานนะครับหลายหมื่นโลนะเจอความร้อนเจออะไรมันก็ ทรุดตัวนะฮะรถยิ่งพวกเก่าๆนะประมาณ5ปีขึ้นไปนี้ก็เตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่งั้นมันเวลาเราขี่เนี่ย น้ำมันเครื่องมันจะกระเซ็นออกมาทางฝาเติมนะฮะทำให้ขากางเกงเรานี่เลอะน้ำมันนะครับ แล้วถ้ามันเป็นมากๆนะฮะมันก็จะผิดเพี้ยนนะน้ำมันผิดเพี้ยนเนี่ย อาจจะความเสียหายลุกลามจนถึงเครื่องยนต์ได้นะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับ2ชิ้นนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นของเก่านะฮะ อันนี้เป็นของใหม่ก็จะมีความอ้วนโตกว่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไปเทียบมาหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ของแท้นะครับตรง ตามสเปคนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเข้าไปที่ฝาปิดนะฮะมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องอาการ รั่วซึมอาการกระเซ็นของ น้ำมันเครื่องในเวลาเราขับขี่นะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ จะเป็นขอบในนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝานะครับใส่ให้มันตรงล็อกนะฮะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับ อย่าลืมดูแลนะครับบางทีมันก็เล็กน้อยนะแต่ว่าเราก็อยากจะให้รถเราพร้อมใช้นะมีสภาพที่สมบูรณ์ด้วยอะไหล่แท้จากศูนย์บริการนะครับ ก็ไม่ได้แพงจนเราซื้อไม่ไหวนะครับ ว่างๆก็เอาไปขี่เล่นกันบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ